สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ ส้มจะมาทำชิฟฟ่อนใบเตยค่ะ โดยการทาครีมนะคะ ครีมก็จะเป็นบัตเตอร์ครีมนะคะบัตเตอร์ครีมแล้วก็จะตัดชิฟฟ่อนให้เพื่อนๆดู แล้วก็โชว์การห่อด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ส้มทำการห่อชิฟฟ่อนนะคะ ชิฟฟ่อนใบเตยหอมๆแบบนี้เลยค่ะ นุ่มฟูเต็มกล่องเลยนะคะ กล่องใส่ตัดสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่กล่องแบบนี้นะคะ ก็ขายอยู่ที่ 10 บาทค่ะ แล้วก็จะมีตัดแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งครึ่งก็จะห่อใส่ถุงพลาสติกนะคะ ก็จะขายชิ้นละ 5 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ ส้มจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปห่อชิฟฟ่อนค่ะ ปาดครีมชิฟฟ่อนตัดชิฟฟ่อนกันค่ะ ไปดูกันเลย
ชิฟฟ่อนของเรานะคะ เมื่ออบเสร็จแล้ว ทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทค่ะ จากนั้นเราจะมานำตัวขนมออกจากพิมพ์กันค่ะ ใช้ผ้ารองก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าขนมเป็นรอยค่ะ ใช้ตะแกรงค่ะ จากนั้นก็คว่ำลงเลย แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำพิมพ์ออกง่ายๆเลย เราจะ ลอกกระดาษไขรองอบออกค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ส้มมีคลิปทำชิฟฟ่อนด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เพื่อนๆสนใจก็ กดไปดูได้ค่ะ จากนั้นจะมากลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ การทาครีมชิฟฟ่อนนะคะ จะทาด้านนอกที่อบนะคะ ด้านนี้ก็ได้หรือว่าจะทาด้านในตัวสีเขียวก็ได้ค่ะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ ส้มก็เป็นมือใหม่หัดทำเบเกอรี่นะคะ ยังไม่คล่องเท่าที่ควร ชิฟฟ่อนใบเตยตัวนี้นะคะ ส้มขายอยู่กล่องละ 10 บาท แล้วก็เป็นชิ้นนะคะ สามเหลี่ยมขายอยู่ที่ 5 บาทค่ะ เดี๋ยวส้มจะมี คลิปทำบัตเตอร์ครีมด้วยนะคะ คลิปต่อไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็มาดูการปาดครีมแล้วก็การห่อชิฟฟ่อนกันค่ะ ส้มจะลองทาด้านในสีเขียวนะคะ ทาครีม ส้มก็ ทำเป็นหลายๆแบบนะคะ ทาครีมด้านหน้าด้านนอกตัวที่อบนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ บางชิ้นก็จะทาด้านในสีเขียว ปาดครีมลงไป ครีมของเราก็จะเป็นบัตเตอร์ครีมนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ปาดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำอีกด้านหนึ่งประกบกัน นุ่มมากๆเลยค่ะเนื้อชิฟฟ่อน สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ ส้มก็ทำขายอยู่ค่ะ เรียนรู้กันไปลองกันไปแล้วก็ขายได้ด้วยค่ะ ตัดครึ่งอีกครั้งหนึ่ง แบ่งเป็นชิ้นตามชอบเลยค่ะ เช็ดมีดก่อนนะคะ ถ้าไม่เช็ดก็จะเป็นแบบของส้มเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะเปื้อนหน่อยนะคะ ต้องเช็ดทุกครั้งค่ะ นี่เลย ตัดออกมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นุ่มหอมมากๆเลย ชิฟฟ่อนใบเตย บัตเตอร์ครีมนะคะ ไส้ เดี๋ยวส้มจะมาลองห่อนะคะ โดยใช้ถุงพลาสติกนะคะ มือใหม่หัดห่อนะคะ ให้อภัยด้วยนะคะ ส้มก็ยังไม่คล่องค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นำชิฟฟ่อนวางตรงกลางถุงนะคะ จากนั้นก็จะพับลงตรงกลางค่ะ ให้ชิดตรงสามเหลี่ยมเลยนะคะ เราก็จะพับให้แนบไปกับตัวขนมค่ะ จากนั้นเราก็จะพับด้านข้างที่ส่วนเกินออกไปนะคะ พับลงแบบนี้เลย จากนั้นก็จะนำเทปใสมาติดค่ะ ครั้งแรกที่ห่อนะคะ ไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ ก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำง่ายแล้วนะคะ ก็พับส่วนเกินที่เลยจากตัวขนมออกไปนะคะ พับเข้ามาด้านในค่ะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลย ชิดตัวขนมค่ะ จากนั้นก็พับขึ้น แล้วก็จะใช้เทปใสติดค่ะ ส้มใช้ถุงพลาสติกนะคะ ก็อาจจะลื่นหน่อย ถ้าเป็นกระดาษห่อชิฟฟ่อนโดยเฉพาะอาจจะทำง่ายกว่านี้ค่ะนี่เลยเรียบร้อยแล้ว 1 ชิ้น ชิ้นนี้ 5 บาทค่ะ นี่เลยเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิฟฟ่อนใบเตยหอมๆ อร่อยอร่อย
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่เราจะได้พบกันในคลิปดีๆต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วกับชิฟฟ่อนใบเตย หอมอร่อยนุ่มฟู บ๊ายบายค่ะ